สำบายดีจ้า อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีมาเด้อจ้า มื้อนี้ได้อิหยังกิน มื้อนี้ตำบักถั่วย่างเนื้อ เนื้อย่าง ตำบักถั่ว โอ้ย อย่าซูนกระดาษแฮงหลายว่าติ เสียงมันดังว่าติ ยองยองจับ เอ้า ยองยองบาย ยองยองจับ มาเด้อจ้า อันนี้ผักกะหาเก็บเอานำฮั้วนำสวนเฮานี่ล่ะ เนื้อย่างกะย่างบ่แม่นแบบย่างสุกดีปานใด กลืนน้ำลาย สุดยอด ลมวอยๆ ลมวีวี สิเว้าหนึ่งสู่ฟัง สิฟังต้นเรื่องเลยอยู่บ่ ข้อยไปตลาดมามื้อก่อนนี่ ไปซื้อของใช้ของสอยนี่ล่ะ ลมเข้า ขอโทษด้วยจ้ะ แน่ เว้าฮอดไสแล้ววะหั่น ไปซื้อของใช้ของสอย เผอิญครีมทาผิวมันก็เบิดพอดี ย่างกายไปหม่องหนึ่ง เพิ่นขึ้นป้ายเทอเลยอยู่ก็ยังว่า สินค้ามาใหม่ ราคาถูก น่าลอง ว่าซั่น หยิบปั๊บโลดซั่นตั๋วข้อย ยี่ห้อเดียวกันที่เคยใช้นั่นล่ะ มาฮอดเรือนก็บ่ทันได้ใช้ดอก เอาไปตั้งโชว์ไว้หน้าโต๊ะเครื่องแป้งก่อน ผู้ใช้แหก ผู้แหกให้ ผู้ใดแหกหมานแหกให้กับพ่อใหญ่อ้วน เพิ่นก็เปิดจุก เปิดจุกขวด เอามาทารวยรวยรวยอยู่ซั่นล่ะเพิ่น เอา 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 เฮ้ย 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 แสะ แสะ หมา แฮม แฮม ไป ไป โอ้ย ห่าสัวสัวเอ้ย มันเข้ากล้องกูจะบ้องแต้วเจ้าบาทอยู่ ไปไหม ไป ไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย กราบขอประทานอภัย ขอโทษ ขอโพย ขออีหยังหลายๆ ถ้ามันเป็นตาซังอีหลีเด้ โพดโพอีหลีเด้หมาข้อยเนี่ย ศูนย์ กำลังแซ่บ กำลังนัว หั่น เว้าฮอดไสละบาดนี้ พ่อใหญ่อ้วนลาวเปิดขวดใส่ก่อนหมู่ มันก็ยืนทารวยๆ ตาโต๊ะ ทาไปทามาเพิ่นก็ฮ้องเอิ้นข้อย เอ้า ว่าซั่น ครีมทาผิวอิหยังมันคือลูบบ่ไปพะนะ ข้อยก็เลยแล่นไปเบิ่ง เต็มแขนลาวโอกโลกอยู่ ก็เลยไปอ่านเบิ่งใหม่ <laughs> ไปอ่านเบิ่งข้างขวดมันใหม่ <laughs> ครีมอาบน้ำ ว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่อ้วนจ่มให้ข้อยเปดเปดอยู่ ไปซื้อแนวใด จั่งมาอ่านเบิ่งว่าซั่น ข้อยบ่เห็นหุงเนาะ ตัวหนังสือมันน้อยเนาะ ไอ้หม่องอันว่าอันครีมอาบน้ำนั่น ตัวหนังสือมันน้อยๆ หนึ่งเนาะ เออ ว่าเป็นยี่ห้อเดียวกัน ซื้ออันนั้น ซื้อยี่ห้อนั้นก็นำมาเลยเสร็จแล้ว มันลดราคาพอดี ก็ยังว่าอยู่ ปกติมันคือแพงกว่านี้ข้อยว่า อันนี้มันก็ถูกแท้ เห็นราคาว่ามันถูกก็ตาตีเท่านั้นแหล้ว ไปอาบน้ำใหม่เพิ่นอยู่อ้วนเป็นฟองเต็มหนึ่ง <laughs> แดดไล่แล้ว มาสัตว์ต่อบัดนี้ <laughs> เอาอีกแล้ว มันก็บ่เป็นใจแท้เนาะอิหยังก็ได้เนาะ ตาบ่ดีเนาะ บ่เห็นหุง เห็นอยู่มันอ่านบ่รู้เรื่องมันตัวน้อย แล้วไปอาบน้ำ ฟองเต็มตัวเลย เทิงอาบเทิงจม มันเห่าเขาเจ้า เขาเจ้ามาเลาะหาแมว แมวเขาเจ้ามันมักมาอยู่ในครัวเรือนข้อยแหม แต่ว่าข้อยบ่เห็นมันหลายมื้อแล้ว มักมานอนอยู่ในครัวเฮือนข่อย ข่อยเหลือโตนมันข่อยก็เอานั่นเอานี่ให้มันกิน แต่ละโตนแต่ละโตนเนาะ แผลเต็มโตมาอยู่ หางมึงมันย่างเข้ามาในครัว มันมาปะกันกับแมวข่อย เอ้ย เถียงกัน ไล่ฆ่ากัน ฟ้าคูแตกบึ้มๆอยู่ในครัวข่อยมุ่นเบิด เว้าแล้วก็มาเห็นบ่ เออ โอ้ย มา มีพี่น้องเพิ่นแนะนำข่อยมา ช่องเก่าข่อย กินแบบกินม่วนๆ เลยแหม เฮ็ดแบบคือเก่า กินม่วน กินเฮ กินฮา กิน มีเสียงเอฟเฟกต์คือเก่าแหม คือช่องเก่า คลิปนี้สิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ดอก บ่ได้เฮ็ดคลิปแบบใส่เอฟเฟกต์โดนแล้ว กินฮอดแมงวันซะบ่ หยุดแล้วหยุดอีกกว่าสิจบคลิปได้ มีแต่แนว คลิปข่อยนี่ คลิปเขาเจ้าว่าซั่น เบ้ย ฟาดไปแต่ละคลิปนี่เป็นแสน แสนวิว เจ้าของ 5 วิว <laughs> เจ้าแม่ เจ้าแม่ 5 วิว สิใส่แฮชแท็กใหม่อยู่ ใส่แฮชแท็กเจ้าแม่ 5 วิว เขาเจ้า เจ้าแม่ 100 วิว 10 วิว 10 วิวยังหลายเด้สำหรับข่อยน่ะ เจ้าแม่ 5 วิว สุดยอดเลย สุดยอด มันก็ถึงเรื่องช่องเก่าล่ะ เผื่อมีคนอยากฮู้ ไปไสวะติ อยู่หั่นล่ะ ยังอยู่ ส่วนมาก เอาไปเบิ่งเขาเจ้า เสียงเทวดา เทวดาข้อยคุยโทรศัพท์กับหมู่ ลางคนบอกสิว่า คือบ่เอาเพิ่นมาเข้ากล้องนำแหน่ ยามเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นก็อยากเข้าเอง ยามเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นก็สิว่าแม่บ่ถ่ายคลิปบ่มื้อนี้ คือเข้ากล้องนำ แล้วแต่ความสมัครใจแล้วความเต็มใจของเพิ่น อย่าเด้ บ่บังคับไผข้อย นี่ดอก คลิปนี้วุ่นวายเหลือเกิน วุ่นวายมาก แถมเนื้อย่างอีกตอนหนึ่ง เช็ดไกลๆ ก่อน เสียงมันเข้า อยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19